สวัสดีจ้าทุกคนพอมาแล้วมาอีกแล้ว ดู background แพร รู้ไหมว่าแพรอยู่ไหน แพรอยู่สวนในเนี่ย มันเบอร์รี่เนาะลูกหม่อนนะพาเดินดู อันนี้เป็นสวน ไม่ใช่สวนแพรถึงแต่สวนป้ากับสวนลุงนะแพรมาแอบ มาขอแกถ่ายวิดีโอมาเที่ยวมาหาแกนั่นแหละจะพาไปดู มันเบอร์รี่ใครรู้จัก ลูกหม่อนเนาะ นี่ เมี่ยงมาก สวนแบบผลไม้เยอะมาก ลุงจะปลูกขายนะ นี่ ดู บรรยากาศอย่างดี ลุงแกเก็บอะไร ไหนดู ถ่ายวิดีโอให้คนเมืองนอกดูดัง อันนี้บวบ มะนาวจ้ะ สวนเกษตรผสมผสาน มะนาว สวยงามๆ ขายตลาดนี่นี่ นี่บวบคน อันนี้น่ะหน่วยยังงามลุง นี่ยังดกเนาะ พริก อันนี้ลุงแพรเจ้าของสวน บวบพัดใส่ไข่เนาะลุงเนาะ แกงก็อร่อยนะนี่ เดี๋ยวฉันยังไม่ยันอยากกินเลยเดี๋ยววันไหนฉันอยากกินฉันที่มาขอแกดอก มะม่วง
มะม่วง
ถ่ายวิดีโอให้คนเมืองนอกดู
มะม่วงหน่วยใหญ่ก็มีแล้ว
ม่วงพันธุ์อะไรนี่ปะ
น้ำดอกไม้เก็บไปกินตัว
เดี๋ยว
ยังโคตรเปรี้ยวเลยแหละ
โคตรเปรี้ยว confirm โดยเจ้าของสวน โคตรเปรี้ยวทั้งมา ไหนไอ้นี่แกเก็บได้อยู่ไหน ป้า
ชิมโลดนู่นป้าเก็บใส่กระจาด
ไปดู
คุณเก็บในแถวนี่สั่งทั้งนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
มันสุกกันหมดแล้ว
เก็บฝั่งเดียวอยู่เลยฝั่งเดียวมันนี่
มะละกอมะละกอมะละกอฮอลแลนด์ แต่มาปลูกอยู่บ้านใหม่ อันนี้ขนุน ขนุนกำลังจะเป็นลูก
เก็บตะกี้
นี่ให้ดูอันนี้เก็บได้ เขาสั่งอันนี้ปะ
เก็บไปขายตลาดบ้านเอง
เย็นนี่นะ ไปกินไหม มันก็เอา
ชิมจะอิ่มละ
เก็บมาเก็บกินตัวเก็บมาถั่วพลอยเก็บเอา
นุ่มมีมะขามเทศเนี่ยนะ
ของยายอ๋ำ
อ๋อ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูมะกอกน้ำทุกคน เดี๋ยวเอามากอกน้ำสัก 2-3 หน่วย กล้วยอะไรนี่ลุงกล้วยหอมนะ เห็นไหมแกปลูกอะไรก็งามเนาะ ปะ ดู กล้วยขนุน ร่มรื่นมากในสวนแกแบบว่า จักไร่นี่ลุงที่ตรงนี้4 ไร่ไหม4 ไร่เนาะ แบบว่าปลูกมีทุกอย่าง ผัก สับปะรดทุเรียนมีหน่วยยัง โอ้มะม่วงมะม่วง ตรีด มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ให้พาไปดูมะกอกน้ำ คือ อันนี้แบบว่า พอเพียงนะ เกษตรพอเพียงปลูกทุกอย่าง นี่แกก็มาปลูกบ้านบีแกมีบ้าน อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแต่ว่าแกมาปลูกอยู่2 คนตายายอย่างน่ารัก อยู่มะกอกน้ำ ทุกคน แบบว่ามันดีอ่ะ จิ้มพริกเกลือนะ เกลือ <coughs> อย่างดี โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสวนหอม ต้นหอม นี่มะกอกน้ำดกดก อันนี้ต้นหอม แค่กระปุก อันนั้นยานาไอดีปี นี่อันนั้นเป็นดีปีจ้ะนะ ถ้าค่อยข้ามเข้าไปเด้อ หอม แม่สะออนแต่มะม่วงนี่แหละ มะนาวก็ดกดก อันนี้มีแต่มะนาวมีแต่แบบว่าดกดกทั้งนั้นเลย
ขอมะนาวสักเด้อไปตำส้ม
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลยจากถุงปุ๋ย
มีกระเป๋าอยู่ มีกระเป๋าอยู่แต่ว่าดูกระเป๋าฉันเด้อ
<laughs> ดูมะนาวดกดก บ้านลุง
แบบนี้อยู่
ต้นแคอันนี้ต้นแคเห็นไหม เห็นไหม ต้นแค อันนี้ใบอะไรวะ ใบนางรัก อันนู้นกะเพรา อันนี้พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง พลอยป้าเรียก
นี่ทุเรียนป้า เราก็ได้กิน
ป้าบอกว่าอะไรพลอย อ๋อสาลี นี่อันนี้ พริกไทย ทุกคน จ้าจ้า มะเขือพวงแบบมีทุกอย่างเลย ที่แก4 ไร่เนาะแต่ว่าแกปลูกแบบว่า ปลูก ทุกชนิด พอไอ้นั่นแกหมดแล้วนี่วะ กระทกโลกเสาวรสอ่ะ นี่ให้ได้ลูกหนึ่งละ
ฝั่งนู้น
เสาวรส
ดูต้นดูเครือต้นมะม่วง
ฉันจะพาไปดูต้นเสาวรสทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะนาว นี่ก็จะพริกแบบว่า แกก็เก็บแล้วแกก็เอาไปขายตลาดนัดเนาะตอนเย็นๆตลาดแบบของ ตรงนี้มีถั่วฝักยาวด้วย แก้วมังกรอันนี้พริกไทย ถั่วฝักยาว เห็นไหม อันนี้พริกแกกินไม่หมดแกก็ตาก แบบดีน่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นเสาวรส
ไม่หนีไปไหนรถแล้ว
ป้าโละทิ้งหมดแล้วนะ
เออข้างบนไม่ได้เดินไปข้างบนเนี่ยข้างบนพี่วัดแบบว่าเป็นเลิกเลยมันจะพาไปดู
นี่อันนี้แก้วมังกรอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวพาไปเดินไปดูเสาวรส
ฟันให้มันรัดขึ้นไหม
ชิม เสาวรสต้นมันแกป้าแกตัดทิ้งไปแล้วเนาะเลยไม่ได้เห็นหรอกพามากินชิมอันนี้
มันเบอรี่
ลูกหม่อนอะไรเนาะแต่ว่าอร่อยเลย หวานหวานป้า จ้ะ หวานเจ็บเลย
เก็บถ้าไม่หาถุงมาเก็บเอา
นี่แหละกินแค่นี้แหละ เดี๋ยว มาหลังก่อนวันไหนอยากกินก่อน วันนี้กินอิ่มแล้วเนี่ย โอเคทุกคนพามาดู อันนี้ดี ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อย่างเดียวคลิปนี้ลาไปก่อนเลยเด้อ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ